สวัสดีนะคะเพื่อนๆ วันนี้มาว่าด้วยเรื่องชักโครกที่ประเทศตุรกีนะคะ ประเทศตุรกีเนี่ยเขาจะมีฐานห้องน้ำแบบปกติก็คือเป็นการนั่งยองๆเหมือนบ้านเรานะคะ แล้วก็ใช้น้ำราดปกติ แล้วก็มีชักโครกเป็นชักโครกแต่ว่าต้องเป็นชักโครกอยู่ข้างบนนะคะ แต่อันนี้เป็นชักโครกเหมือนบ้านเราหรือว่าเป็นหลักสากลที่ใช้ทั่วไปนะคะ ก็จะเป็นฝา เหมือนกันนะคะแบบนี้นะคะเป็นตัวถังน้ำนะคะ แล้วก็เป็นฝาชักโครกแล้วก็มีที่รอง แล้วก็มีน้ำผ่านมาเหมือนกัน แต่ว่าของเขาเนี่ย ไม่มีสาย สายน้ำนะคะ ไม่มีสายน้ำแต่ของเขาจะมีตัวนี้นะคะ เป็นตัวฉีดก้นนะคะ ตัวนี้เป็นตัวฉีดก้นนะคะ เราใช้อย่างไรเวลาเรานั่งนะคะ เราก็ทำการฉีดโดยการเปิดตรงนี้นะคะ เปิดตรงนี้นะคะ แล้วน้ำมันก็จะออกมานะคะ เดี๋ยวจะเปิดให้ดู เนี่ยค่ะ น้ำจะออกมานี่นะคะ คือการล้างน้ำล้างก้นของเขานะคะ โดยใช้ตัวนี้นะคะ ของเขาจะมีการเจาะรูมาให้เรียบร้อยนะคะ แล้วก็แค่เรามาต่อเป็นสายชาสายแบบนี้นะคะ สายที่หนึ่ง สายที่สองนะคะ นี่คือน้ำเข้านะคะ แล้วก็น้ำออกนะคะ นี่คือสายชักโครก สายล้างก้นของเขานะคะ แต่ของเขามีแบบเป็น รูๆเป็นช่องแบบนี้ออกมาเลยนะคะ นี่คือ ห้องน้ำของตุรกีนะคะ ซึ่งมีสายน้ำล้างก้นนะคะ โอเคนะคะ ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ